ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะข่าว MBB TV New วันนี้ โอ้ยใครคุ้นหน้าคุ้นตามั่ง
เดียวเดียว
คบกันมานาน ใช่ค่ะ
หากเธอมีสิทธิ์ขอ
นี่กันมานานไม่ท้อไม่ใช่ทาง
พร
ตัวจริงเสียงจริงนะคะ
ได้
คุณแหม่มมาเองวันนี้แต่มาในงานครบรอบ
ดังเธออ้อนวอน
24 ปี
จะเป็นพรข้อใด
อาจารย์จรัลมโนเพ็ชรนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นค่ะเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
บอกให้รู้สักที
ที่หนูได้มาร่วมร้องเพลงกับอาจารย์ จรัล มโนเพ็ชรนะคะ วันนี้ ก็จะร้องเพลง
จะมีปีกแข็งแรง
เดือนดวงเดียว เดี๋ยวติดตามผลงานนะคะ
โบกโบยบินเส
เพราะว่า
รี
บนเวทีเราจะถ่ายมีทั้งไลฟ์สด แล้วก็จะถ่ายลงข่าวอีกทีนึงนะคะ
จะไปเยือนชิมรี
คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว ถ้าเอ่ยชื่อเพลงนี้ทุกคนก็รู้จักหมดนะคะ
ทินสถา
คุณแหม่มนะคะ แหม่มพิมานรัมย์ค่ะ ค่ะ
เดียว
ไม่ลืมกันนะคะ ฝากผลงานแล้วก็ คอยติดตามนะคะว่าวันนี้เสียงจะหวานแค่ไหน
เดียวเดียว หากไปเจอพุทธา
จากวันนั้นร้องเพลงเร็ววันนี้ร้องเพลงช้าใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
เบียดเบียนทารุกรา
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
น